อิตาเลียนกรังปรีจัดขึ้นที่สนามออโตโดโมนาซิโอนาเลมอนซาประเทศอิตาลี ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เป็นสนามถาวรที่สร้างขึ้นเพื่อการแข่งรถอันดับที่ สาม ของโลก ต่อจากบรุกแลนส์และอินเดียนาโปลิส ถูกใช้เพื่อจัดการแข่งขัน เอฟ วัน ตั้งแต่ปีแรกที่มีการก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และจัดต่อเนื่องมาทุกปี ยกเว้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่ไปจัดที่อีโมลาเนื่องจากสนามปิดเพื่อทำการปรับปรุง นั่นทำให้สนามนี้กลายเป็นสนามที่มีการจัดการแข่งขัน เอฟ วัน มากที่สุดถึง เจ็ดสิบสี่ ครั้ง สนามได้รับฉายาว่าเป็น Temple of Speed หรือวิหารแห่งความเร็ว ด้วยความที่มีทางตรงยาวเยอะทำให้นักแข่งต้องเหยียบคันเร่งอย่างเต็มที่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของสนาม โดยมีความเร็วเฉลี่ยต่อรอบอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วสูงสุดถึง สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การเข้าเส้นชัยที่ใกล้เคียงกันที่สุดของ เอฟ วัน ห่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีเกิดขึ้นที่นี่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ระหว่างปีเตอร์เกตินและโรนินปีเตอร์สัน นอกจากนี้รถ สี่ คันแรกที่เข้าเส้นชัยยังต่างกันด้วยเวลาแค่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด วินาที สนามนี้ยังถือว่าเป็นบ้านเกิดของทีม Scuderia Ferrari และจะเต็มไปด้วยสีแดงของทีโฟซีกลุ่มกองเชียร์แฟนพันธุ์แท้ของทีม และแน่นอนว่าไม่มีใครที่จะชนะในอิตาเลียนกรังปรีไปมากกว่าทีมบ้านเกิดที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง นอกจากนั้นในปีนี้เรายังมีนักแข่งชาวอิตาลีนั่นก็คือคิมิอันโตเนลลี่ที่จะลงแข่งขันในฐานะนักแข่ง เอฟ วัน เป็นครั้งแรกที่มอนซาอีกด้วย ถ้าเพื่อนๆสนใจเสื้อ เอฟ วัน แบบนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านของเราที่ ไลน์ โอ เอ แอท Panit PIT LANE